ช่วงนี้เนี่ยจืดวาสนาดีจริงๆนะครับ ก็อย่างว่าล่ะครับ หล่อสักขนาดเนี้ยก็ไม่แปลกที่มีคนมาชอบหลายคน ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเห็นหนุ่มจืดสุดหล่อที่กำลังเดินมาที่ล็อกเกอร์ เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็นึกถึงความอร่อยที่ยูโกะกับซูซูเมะเนี่ยพาจืดไปกินส้มตำมานะครับ พอนึกได้สักพักด้วยความที่จืดเนี่ยค่อนข้างเป็นคนดีเลยครับ ก็เลยบอกกับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมาทำงานนะ ก็ต้องตั้งใจทำงาน ไม่ควรคิดเรื่องกินส้มตำอย่างเดียว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีบททดสอบความเป็นคนดีของจืดเข้ามาทดสอบอีกแล้วนะครับ เพราะเมื่อจืดเนี่ยกำลังแต่งตัวเพื่อจะออกไปทำงาน ยูโกะแล้วก็ซูซูเมะเนี่ยก็เดินเข้ามา ด้วยความหล่อของจืดครับ จึงทำให้ยูโกะและก็ซูซูเมะเนี่ยหลงรักจืดเป็นอย่างมาก ทำให้เวลาเห็นหน้าจืดทุกครั้งเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยจะมีความรู้สึกหิวส้มตำขึ้นมาทันทีครับ ว่าแล้วเนี่ยยูโกะแล้วก็ซูซูเมะเนี่ยก็เอามะละกอของจืดเนี่ยมาช่วยกันปอกเปลือกไปมา แล้วก็ช่วยกันตำส้มตำกินกันจนเรียบร้อยครับ เมื่อกินส้มตำเรียบร้อยเนี่ยก็พากันมาทำงานตามปกติครับ ซึ่งทั้ง3คนนี้เนี่ยเป็นพนักงานขายของร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ โดยเมื่อเวลาลูกค้าซื้อของเรียบร้อย หรือว่าไม่มีลูกค้าที่อยู่ในร้านนะครับ ยูโกะที่อยู่ทำงานใกล้ๆกับจืดเนี่ยก็จะพยายามชวนจืดกินส้มตำครับ แต่พอกำลังจะกินส้มตำกันนะครับซูซูเมะเนี่ยที่มองมาเห็นพอดีก็รู้สึกหิวเช่นกันครับ แล้วก็เดินมาหาจืด และยูโกะเนี่ยก็ขอร่วมวงกินส้มตำด้วยกันนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยยูโกะกับซูซูเมะเนี่ยช่วยกันปอกเปลือกมะละกอให้จืดจนเรียบร้อยครับ แล้วก็ตัดมาที่หนุ่มจืดพนักงานผู้ขยันทำงาน ก็กำลังมุ่งมั่นทำงานของตัวเองอยู่นั้นซูซูเมะที่หิวส้มตำก็มาหาจืดเพื่อที่จะพาจืดเนี่ยกินส้มตำครับ แล้วก็ปอกเปลือกมะละกอให้จืด เพื่อให้จืดเนี่ยตำส้มตำให้กิน แต่พอกินส้มตำกันได้สักพักนะครับยูโกะเนี่ยที่กำลังหา2คนนี้เพราะว่า2คนนี้เนี่ยหายไปครับ พอมาเจอจืดกับซูซูเมะเนี่ยกำลังกินส้มตำอยู่หลังร้าน จึงรู้สึกหิวครับ แล้วก็อยากกินด้วย แต่ว่าในส่วนของร้านเนี่ยก็ต้องมี1คนนะครับที่ต้องไปเฝ้าหน้าร้าน เพราะถ้าหายมากินส้มตำหลังร้านกันหมดเนี่ย เวลาลูกค้ามาซื้อของ จะไม่มีคนคิดเงินให้ลูกค้านะครับ ดังนั้นเนี่ยยูโกะเนี่ยที่เห็นซูซูเมะเนี่ยกินส้มตำกับจืดได้สักพักแล้วเนี่ย จึงให้ซูซูเมะเนี่ยไปเฝ้าหน้าร้านเพื่อสลับให้ยูโกะกินส้มตำกับจืดบ้างครับ พอยูโกะเนี่ยกินส้มตำกับจืดได้สักพักซูซูเมะเนี่ยก็ขอมากินส้มตำด้วย ซึ่งสลับกินส้มตำกันไปมาแบบนี้สักพักนะครับ น่าจะด้วยความอร่อยของส้มตำบวกความหิวของยูโกะและซูซูเมะ ทั้งสองจึงเลิกสลับไปเฝ้าหน้าร้านครับ แต่ร่วมกันกินส้มตำกับจืดทีเดียวให้อิ่มพร้อมกันไปเลยครับ ซึ่งหนุ่มจืดสุดหล่อของเราเนี่ยน่าจะตำส้มตำได้ค่อนข้างอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลังเลิกงานแล้วเนี่ยยูโกะกับซูซูเมะเนี่ยก็น่าจะหิวมากเช่นเดิมนะครับ ก็เลยเปิดห้องเพื่อกินส้มตำแสนอร่อยกับจืดอีกครั้งครับ